ห่อหมกก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ห่อหมกปลากายนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาแซลมอนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ฟ้าวันนี้ฟ้าอยากกินห่อหมกเนาะฟ้าก็เลยมาห่อหมกนะคะ ทุกคน หลังจากที่ฟ้าห่อหมกเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะมาตอบคำถาม FC เนาะที่ตอบเข้ามา ที่ถามเข้ามาว่า ลูกฟ้าเป็นลูกของพ่อไหนแล้วก็ ทำไมถึงแยกกันกับพ่อใหญ่นะคะ ยิ่งฟังก็ยิ่งงงนะคะ ไม่ต้องงงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฟ้าจะเล่าให้ฟังเนาะว่า มันเป็นไปเป็นมายังไง อันนี้ฟ้าแอบชิมนะคะทุกคนเนี่ยวงวงนี่นะคะ ทุกคนเนี่ยวงวงนี่ฟ้าแอบชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะก็เลยวงวงแต่ว่าสรุปแล้วก็อร่อยอยู่นะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเพื่อนฟ้าจะมากินส้มตำนะคะเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้ส้มตำกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ฟ้าต้องออกไปตลาดก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาฟ้าก็จะมาเคลียร์นะคะ ทุกคนจะมาเคลียร์เรื่องของฟ้ากับพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่ามีถามมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับ FC ใหม่ๆเนาะเอาไว้เจอกันนะคะ ทุกคนขอเวลาแป๊บหนึ่งไปตลาดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนไปตลาดกลับมาแล้วนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนๆค่ะ ก็ฟ้าก็ให้สัญญานะคะว่าฟ้ากลับมาจากไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะฟ้าก็จะมาอธิบายและตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมานะมีเพื่อนถามมาที่ไม่เข้าใจชีวิตฟ้ากับพ่อใหญ่เนาะก่อนอื่นฟ้าก็ขออธิบายก่อนเลยนะคะ ว่ารู้สึกว่า พี่หรือน้องคนนี้นะจะสนใจ ตรงนี้มากเลยนะคะเพราะว่าแกเขียนมาหลายหลายคอมเมนต์ในคลิปเดียวกันหลายคอมเมนต์นะทุกคนเนาะก็เป็นคอมเมนต์แรกที่แกถามมาอ้าวทำไมถึงได้แยกกันอยู่ยิ่งฟังยิ่งงงนะคะทุกคนแล้วก็ที่สองนะคะแกก็เขียนมาอีกนะคะว่าลูกคือลูกพ่อนี้หรือเปล่าคะนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆฟ้าก็จะมาตอบ คำถามเลยนะคะ ก็จะมาเข้าเรื่องเข้าราวเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นฟ้าก็ขอย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเนาะเพื่อนทุกคนที่ติดตามฟ้ามาตลอด เมื่อตอนช่วง4 ปีที่แล้ว หรือว่าไม่สิ3 ปี3 ปีที่แล้วนะคะ2-3 ปีที่แล้วเนาะทุกคนก็จะรู้ว่า ชีวิตฟ้าเริ่มต้นเป็นไปมายังไงนะคะเพราะว่า ช่วงนั้นฟ้าก็เริ่มเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆเนาะทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะทุกคนคือ ช่วง คือฟ้าเลิกกับ อดีตสามีนะคะฟ้ามีสามีนะคะ แต่งงานกับคนเยอรมันคนแรกนะคะ คนแรกก็คือเป็นพ่อของลูกนะคะ เป็นพ่อของลูก ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา 18 ปีนะคะ ทุกคน 18 ปี และเราก็ มาเลิกลากันนะคะ ทุกคนเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ 4 ปีที่แล้วเนาะ คือ3 ปีกว่า4 ปีอะค่ะ4 ปีที่แล้วนะคะเราก็มาเลิกลากันอย่างล้ากันนะคะทุกคนต่างคนต่างแยกย้ายนะคะทุกคนคือไม่ใช่ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะฟ้าเป็นฟ้า ย้ายออกมาจากบ้านนะคะย้ายออกมาจากบ้านที่อยู่กับสามีเนาะ เราก็ตกลงว่าเราจะเลิกกันนะคะในเมื่อถ้ามันไปกันไม่ไหวเราก็เลิกกันนะคะเพราะว่าเราก็มีปัญหากันมาตลอดนะคะทุกคนอยู่เมืองนอกฟ้าบอกเลยนะคะว่ามันไม่ใช่ถนน เมืองนอก การมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะบางครั้งก็มีล้มลุกคลุกคลานมานะคะทุกคน คือผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายคน แรกที่เอา เรามาจากประเทศไทยนะคะเป็นคนแต่งงานเอาเรามาจากประเทศไทยนะคะคือพ่อของลูกนะคะเราเจอกันที่ประเทศไทยแล้วแกก็ เอา ขอวีซ่าแล้วก็ขอเราแต่งงานนะคะก็เอาเรามาจากประเทศไทยนะคะทุกคนเรามาอยู่ด้วยกัน18 ปีนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกัน1 คนเป็นลูกผู้หญิงนะคะลูกสาวเนาะ นั่นแหละพอหลังจากที่ฟ้าเลิกกับอดีตสามีคนนี้นะคะทุกคน ฟ้าก็ได้เจอกับพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่คนนี้นะคะพ่อใหญ่คนนี้นะคะคือพ่อใหญ่วบกังนะคะฟ้าก็ได้เจอกับพ่อใหญ่คนนี้เนาะเราก็ดูใจกันมา2 ปีกว่านะคะเกือบ3 ปีนะคะเกือบ3 ปีเนาะ คือเราไม่ได้ตกลงที่จะ เราไม่ได้ตกลงที่จะอยู่ด้วยกันคือหมายถึงว่าเราไม่ได้ตกลงที่เราจะ ใช้ชีวิตร่วมกันคือเป็นธรรมเนียมของฝรั่งที่ว่าถ้าเรายังไม่ได้แต่งงาน หรือว่าเรายังไม่รู้จักนิสัยกันพอนะคะเราจะไม่ย้ายมาอยู่ร่วมกันนะคะนี่ก็คือเป็นธรรมเนียมของฝรั่ง แทบจะ ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่นะคะทุกคนเพราะต่างคนก็ต่างมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะเราก็มีของเราอยู่เขาก็มีของเขาเขาก็มีบ้านของเขาเราก็มีบ้านของเรานะคะทุกคน เพราะว่าย้ายฟ้าย้ายมาจากอดีตสามีนะคะฟ้าก็มาเช่าบ้านอยู่เนาะมาเช่าบ้านอยู่แล้วบ้านหลังที่ฟ้าอยู่ปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ย เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณ 6-7 เดือนนะคะเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของที่ทำงานนะคะเพื่อนๆเป็นบ้านของที่ทำงานคือ บริษัทที่ฟ้าทำงานนะคะเขาจะมีบ้านให้พนักงานอยู่นะคะเขาก็จะมีบ้านให้พนักงานอยู่แล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีของฟ้าที่ฟ้าทำงานที่นี่แล้วฟ้าก็ได้บ้านที่นี่อยู่ด้วยนะคะแล้วพ่อใหญ่แกก็ย้ายเข้ามาอยู่ คือแกก็มาอยู่ด้วยที่นี่แต่แกไม่ได้มาอยู่ด้วยตลอดนะคะแกก็จะมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อะไรประมาณอย่างนี้1 เดือนก็มี4 อาทิตย์แกก็จะมา4 ครั้งแกก็จะมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วแกก็จะกลับวันจันทร์อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ นั่นแหละก็คือว่าแกพอนั่นแกก็พอวันจันทร์แกก็กลับไปบ้านแกวันศุกร์แกก็มาไปไปมามาแบบนี้นะคะทุกคนหรือไม่บางครั้งฟ้าก็จะไปบ้านแกบ้างเป็นบางครั้งคราวแต่ทีนี้ว่า ปัญหาก็คือว่าฟ้าน่ะทำงานเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ฟ้าบางครั้งฟ้าต้องทำงานฟ้าไม่สามารถที่จะไปบ้านแกได้ตลอดนะคะแกก็เลยเป็นฝ่ายมาที่นี่นะคะทุกคนก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา ว่า โอเคฟ้าเล่างี้ก่อนก็แล้วกันคือว่า นี่ก็คือการเป็นอยู่ของเราสองคนนะคะทุกคนเราไม่ได้ย้ายมาอยู่ร่วมกันนะคะทุกคนเราต่างคนต่างมีบ้านอยู่เป็นของตัวเองแต่ว่าไปมาหาสู่กันนะคะไปเที่ยวเมืองไทยด้วยกันก็เป็นบางครั้งบางคราวนะคะก็ไปเมืองไทยด้วยกัน2ครั้งนะคะคือปีที่แล้วกับปีนี้ต้นปีนี้กับปีที่แล้วนะคะก็คือเรื่องของเรื่องมันก็เกิดปัญหามาจากการที่ไปเมืองไทย2ครั้งนี่แหละค่ะคือปัญหาใหญ่ที่ เราเข้ากันไม่ได้นะคะคือปัญหาใหญ่จากการที่ เพราะว่าฟ้าต้องการผู้ชายที่สามารถ ไปใช้ชีวิตกับฟ้าที่เมืองไทยได้คือฟ้าไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องไปอยู่เมืองไทยตลอดชีวิตแต่ว่าการไปไปมามาหลังจากที่เราปลดเกษียณแล้วอาจจะไปอยู่ที่นู่น 3-4 เดือนแล้วก็อาจจะกลับมาอยู่นี่ 4-5 เดือนอะไรประมาณนี้คือนี่คือชีวิตบั้นปลายที่ฟ้าวางแผนเอาไว้แล้วฟ้าก็ได้ตกลงกับแกว่า ก่อนที่เราจะคบกันเราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะคะเราคุยเรื่องนี้กันแล้วว่า ฟ้าต้องการใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วแกก็โอเคทุกอย่างไม่มีปัญหาเพราะแกดูท่าทางเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่ง่ายนะคะเป็นผู้ชายที่ง่ายไม่ได้ว่ามี ความน่าหนักใจอะไรแต่ทีนี้เมื่อลองชวนแกไปแล้วแกไปดูให้ไปดูสถานการณ์ที่นู่นแล้ว คือแกก็บอกว่า แกไม่มีปัญหาค่ะแกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประเทศไทยคือปากแกพูดอย่างนั้นแต่ในการกระทำมันไม่ใช่คือมันขัดแย้งกัน นะคะแต่ฟ้าก็ไม่อยากจะเจาะลึกลงไปถึงก้นบึ้งนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเพื่อนๆรู้เท่าที่ฟ้าอยากให้ทุกคนรู้ก็แล้วกันเนาะคือมันไม่ใช่ในสิ่งที่แกพูดกับเราไว้ ว่าแกสามารถไปอยู่อย่างนั้นได้นะคะคือมันเป็นอะไรที่น่าอึดอัดนะคะเพราะว่าถ้าบางครั้งที่ถ้าแกไปอยู่แล้วแกไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุขเนาะมันก็เลยเกิดการที่แบบว่า มีการ ฟ้าก็เลยคิดอยู่ในหัวสมองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะฟ้าเห็นคู่อื่นๆเข้าไปอ่ะคือผัวเมียเขามีความสุขผัวเขาก็ สามีเขาก็มีความสุขไป เข้ากับพี่กับน้องได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฮฮาปาร์ตี้ได้อะไรแต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่ค่อนข้างจะลำบากตรงนี้นะคะคือลำบากอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวแล้วเขาก็ไม่มีอะไรคือไม่ ไม่มีพี่น้องเยอะแยะอย่างเราอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ฟ้าก็ไม่รู้นะคะฟ้าพยายามถามแกแต่แกก็ไม่ตอบนะคะแกก็ไม่ตอบนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ฟ้าคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้แล้วข้อที่สองก็คือกับลูกนะคะกับลูกเพราะว่าบางครั้งบางคราวฟ้าอยากอยู่กับลูกบ้างเป็นบางครั้งนะคะยกตัวอย่างว่าเรามีปัญหากันก่อนกลับเมืองไทยนะคะคือถ้าใครดูคลิปฟ้าก่อนๆนู้นก็จะรู้นะคะเพราะฟ้าเคยทำคลิปลงไปนะคะว่า ก่อนที่เราจะบินกลับเมืองไทยยกตัวอย่างว่าวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นี้เป็นเสาร์อาทิตย์แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะบินกลับเมืองไทยใช่ไหมแล้วฟ้าบอกว่าอาทิตย์เนี้ยฟ้าขออยู่กับลูกตามลำพังได้ไหม คืออยู่โดยที่ไม่มีแกคืออยู่กันตามลำพังมุ้งมุ้งมิ้งมิ้งตามภาษาแม่ลูกอะไรประมาณนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเธอค่อยมาแล้วเราค่อยบินกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันเพราะว่ายังไงฟ้าก็ไปกับแกอยู่แล้ว3 อาทิตย์โดยที่ไม่มีลูกนะลูกไม่ได้ไปด้วยลูกต้องไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็อธิบายเขาอย่างนี้ก็คือเขาก็ไม่โอเคนะคะเขาก็มีอาการแบบน้อยใจหรือว่าโกรธหรือว่าเคืองอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ฟ้าน่ะตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะว่า มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะมันคงเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าถ้าเล่าไปเยอะกว่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่ามันก็เหมือนว่าสาดน้ำใส่แกเนาะ เท่ากับว่าอยากให้เพื่อนๆนะเข้าใจตรงนี้นะคะทุกคนคือฟ้าก็จะมาตอบเลยนะคะว่า ท้ายคลิปนะคะฟ้าก็จะมาตอบเลยนะคะว่า พ่อใหญ่นะคะไม่ใช่เป็นพ่อของลูกฟ้านะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่พ่อใหญ่นี่เป็นแฟนเป็น ฟ้ารู้จักพ่อใหญ่หลังจากที่ฟ้าเลิกจากอดีตสามีคือพ่อของลูกแล้วเนาะ แล้วก็ ทำไมฟ้าถึง ไม่ได้อยู่กับพ่อใหญ่ด้วยกันนะคะคือไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันหมายความว่าอย่างนี้นะคะก็คือนี่ก็คือเป็นธรรมเนียมของฝรั่งว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะคือต่างคนต่างอยู่ก็ไปไปมาๆกันนี้จนกว่าเราจะรู้ใจกันจริงนู่นนี่นั่นเราถึงจะอยู่ด้วยกันหรือว่าถ้าผู้ชายรับผิดชอบชีวิตเราคือถ้าผู้ชายบอกว่านะเธอไม่ต้องทำงานแล้วนะฉันจะเลี้ยงดูเธอเอง หรือว่าจะบอกว่าเธอฉันเลี้ยงเธอได้เธอไม่ต้องทำงานแล้ว เธอไม่ต้องไปทำงานให้มันเหนื่อยฉันสามารถเลี้ยงเธอได้ฉันสามารถดูแลเธอได้ฉันสามารถที่จะ พาเธอไปเที่ยวเมืองไทยได้ทุกปีฉันสามารถที่จะ ไปซื้อบ้านที่เมืองไทยให้เธออยู่ได้ถ้าหลังจากปลดเกษียณอะไรเงี้ย เราก็จะไปค่ะทุกคนเราก็จะไปแต่นี่ผู้เขาไม่เคยพูดนะคะเขาไม่เคยพูดเขาเป็นคนมีเงินนะคะเพราะเขาได้สมบัติมาจากพ่อแม่เขาเยอะนะคะพ่อแม่เขาเสียไปนะคะทุกคนเขาแต่ว่าเขาก็ยังกลัวเราอยู่เขาก็ยังกลัวเราอยู่เราก็กลัวเขาอยู่คือต่างคนต่างกลัวซึ่งกันและกันนะคะทุกคนมันก็เลยเหมือนมีบ้านม่านบางๆปิดกั้นอยู่เนาะ แต่ฟ้าคบแกฟ้าคบอย่างจริงใจนะคะจริงใจแบบ 100% นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะคบกับไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีฟ้าก็คบเขาอย่างจริงใจฟ้าไม่เคยที่จะ วอกแวกหรือวอแวที่ไหนนะคะเพราะว่า เพราะว่าแต่ว่าถ้าเราตอนที่เราอยู่กับอดีตสามีไม่ได้ ก็เพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องนี่แหละก็ปัญหาแบบว่าอย่างนี้แหละ อยู่เมืองไทยก็เข้ากับพี่น้องเราไม่ได้อะไร อันนี้เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเนาะฟ้าก็เคยทำคลิปเล่าไปแล้วหลายๆหลายๆเรื่องนะหลายๆเรื่องคือผู้ชายบางคนเขาก็ เอาแต่ตัวเขาอ่ะเนาะเขาก็เอาแต่ตัวเขาเขาไม่เอาเราใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้น นั่นแหละฟ้าก็เลยตัดสินใจคุยแล้ว เลิกลากันกับแกเนาะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่คอมเมนต์มาน่าจะเข้าใจนะในสิ่งที่ฟ้าอธิบายนะฟ้าก็ขอย้ำอีกครั้งนึงว่าลูกของฟ้าไม่ใช่ลูกกับพ่อใหญ่นะคะ เป็นลูกกับอดีตสามีเนาะแล้วสาเหตุทำไมฟ้าถึงไม่ได้อยู่กับพ่อใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นธรรมเนียมของฝรั่งที่เราเพิ่งจะคบกันเราก็ต่างคนต่างอยู่เพราะต่างคนต่างมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะทุกคน คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะคะ กดติดตามฟ้าด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ